เรื่องผีสี่ทุ่ม ตอน เงาเดือนดับ เสียงล้อรถกระบะบดไปบนดินลูกรังฝุ่นฟุ้ง เส้นทางที่ทอดยาวเข้าสู่ป่าลึก ค่อยๆแคบลงเรื่อยๆ ทำไมต้องพากลับมาที่นี่ด้วยวะ ผมพึมพำเบาๆ ขณะมองผ่านกระจก เห็นแต่เงาต้นไม้สูงทึบสองข้างทาง บังแสงสุดท้ายของวัน สิบห้าปีแล้วที่ผมไม่เคยเหยียบหมู่บ้านนี้ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนเดือนดับ คืนที่ผมเสียคนสำคัญไป และไม่เคยรู้ว่ามันหายไปได้ยังไง แม่โทรมาบอกว่า ยายป่วยหนัก อยากเจอหลานก่อนตาย นั่นคือเหตุผลเดียวที่ผมยอมกลับมา แม้หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่อธิบายไม่ได้ เมื่อรถเลี้ยวเข้าสู่เขตหมู่บ้าน ผมเห็นว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้าใช้เหมือนเดิม บ้านเรือนทำจากไม้เก่าๆ เสียงหมาหอนดังมาจากหลายทิศ ทั้งที่ยังไม่ค่ำดี บ้านใหญ่ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน ติดกับป่าที่ชาวบ้านเรียกว่า ดงผีบัง ไม่มีใครกล้าเข้าไปในคืนเดือนดับ เพราะเชื่อว่าจะได้กลับมาแต่เงาของตัวเอง ยายผอมจนเห็นกระดูก นอนอยู่บนเตียงไม้ เสียงหายใจแผ่ว ราวกับจะขาดเมื่อไหร่ก็ได้ ยายจับมือผมแน่น ดวงตาขุ่นมัวแต่ยังจ้องตรง ไอ้หนู คืนนี้ อย่าออกไปไหน อย่าแม้แต่จะมองเงาของตัวเองผมพยักหน้าทั้งที่ไม่เข้าใจ แต่ความรู้สึกเย็นวาบไหลจากสันหลัง ลงสู่ปลายนิ้ว เหมือนถูกมัดไว้ด้วยเชือกมองไม่เห็น และคืนนั้นเป็นคืนเดือนดับ เสียงลมพัดแรงจากดงผีบังดังคลืดคราดเหมือนมีใครเดินฝ่ากิ่งไม้ ผมพยายามปิดหน้าต่าง แต่แล้วก็ได้ยินเสียงเฮิดเฮิดเฮิดคล้ายเสียงใครหายใจอยู่ตรงหลังบ้าน ผมเหลือบมองพื้น แสงจากตะเกียงเจ้าพายุส่องให้เห็น เงาของผมทอดอยู่บนฝาไม้ แต่มันกำลังกระพริบเหมือนภาพจากฟิล์มขาด จากนั้น เงาก็ค่อยๆหันหน้ามาทางผม แม้ตัวผมยืนนิ่ง ผมถอยหลังหัวใจเต้นระรัว เงานั้นยิ้มกว้างผิดรูป ปากขยับแต่ไร้เสียง ก่อนมันจะยกมือขึ้น แล้วชี้ไปทางป่า เสียงฝีเท้าแผ่วๆดังขึ้นเรื่อยๆ จนมาอยู่หลังประตูบ้าน กลิ่นเหม็นเน่าแรงขึ้นจนน้ำตาผมไหล ประตูแง้มช้าๆ เผยให้เห็น ร่างคล้ายมนุษย์ผอมสูง ผิวซีดจนเกลือบโปร่ง ใบหน้าไร้ตา แต่มีรอยยิ้มเดียวกันกับเงาของผม คืนเดือนดับ เงาจะพากลับบ้าน เสียงกระซิบดังอยู่ในหัว ผมจำได้ว่าวินาทีนั้น หูอื้อ โลกหมุน แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ ผมตื่นขึ้นอีกทีในตอนเช้า อยู่กลางป่า เสื้อผ้าเปื้อนดินโคลน มือเต็มไปด้วยรอยข่วน แต่ไม่มีรอยเท้าของผมบนดินเลย มีเพียงรอยเท้าเดียวลากยาวออกจากหมู่บ้านไปไกล และชาวบ้านทุกคนมองผมด้วยสายตาแปลกๆ เหมือนพวกเขาเห็นผมเป็นใครบางคนที่ไม่ควรกลับมา จนทุกวันนี้ ผมยังไม่เคยเห็นเงาตัวเองอีกเลย
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ